สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 ไปยังเมล็ดพันธุ์ดาวทั้งหมด คุณกลับบ้านได้ สภาอาร์คทูเรียน Channel โดยแดเนียล สครันตัน เรามีความเคารพอย่างมากสำหรับคนที่เต็มใจที่จะเป็นตัวของตัวเองในโลกที่มักจะมองหาความสอดคล้องกับแหล่งต้นกำเนิด เราสังเกตเห็นว่าพวกคุณที่เป็นสตาร์ซีดยินดีที่จะบอกความจริงนี้เกี่ยวกับตัวคุณกับคนอื่นๆ แม้ว่าจะมีความจริงที่ว่าหลายคนต้องหัวเราะและหัวเราะเยาะคุณเพราะคุณเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงๆ เมื่อคุณออกมาเป็นสตาร์ซีดคุณจะพบว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่เปราะบางเพราะหลายคนสามารถเย้ยหยันคุณและแม้กระทั่งลบคุณออกจากกลุ่มหรือครอบครัวของคุณ มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับหลายคนบนโลกมาเป็นเวลานานและสำหรับบางคนมันก็ไม่ได้ยากเลยทั้งชีวิตเพราะคุณรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง เมื่อคุณผ่านแนวคิดของสตาร์ซีดพวกคุณหลายคนร้องไห้เพราะในที่สุดบางสิ่งบางอย่างที่สมเหตุสมผลกับสิ่งที่คุณรู้สึกมาโดยตลอดการอยู่ที่นี่บนโลก ตอนนี้จากมุมมองของเราคุณไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตครั้งแรกบนโลกเพื่อเป็นสตาร์ซีดพวกเขาเพิ่งตื่นขึ้นมาพบความจริงว่าพวกเขาต้องเดินทางผ่านระบบดาวอื่นๆและเครื่องบินที่มีมิติที่สูงขึ้นเพื่อไปถึงโลก และตอนนี้คุณได้ตื่นขึ้นแล้วคุณรู้ว่ามนุษย์ต่างดาวไม่เพียงแต่มีอยู่จริงแต่คุณยังรู้ว่าคุณได้เชื่อมโยงกับมนุษย์ต่างดาวทั้งหมดในกาแล็กซี่ รากเหง้าของมันย้อนกลับไปไกลและยืดระยะทางที่ดีและทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์มากในการนำมนุษยชาติเข้าสู่ชุมชนกาแล็กติกอย่างเป็นทางการ หลายคนรอคำเชิญอย่างเป็นทางการนี้มาสักพักและใจร้อน พวกคุณหลายคนบนโลกมีความกังวลมากที่จะกลับบ้านไปยังครอบครัวกาแล็กติกของคุณแต่คุณต้องการที่จะอยู่บนโลกและเราขอเชิญคุณทำทุกอย่างที่คุณสามารถจำได้ว่าทำไมคุณถึงต้องการที่จะอยู่ที่นี่บนโลกในช่วงเวลา ของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นี้ การเปลี่ยนแปลงพลังงานและในท้ายที่สุดการเพิ่มขึ้นของสติทั่วจักรวาลของเรา เชื่อเราเมื่อเราบอกว่าคุณสามารถกลับบ้านได้แต่ทำทั้งหมดที่คุณสามารถเรียกโลกว่าบ้านของคุณตอนนี้เพราะโลกและเพื่อนร่วมโลกต้องการคุณที่นี่พวกเขาต้องการให้คุณทำให้ประสบการณ์ของคุณเป็นปกติกับมนุษย์ต่างดาวที่เข้ามา คุณจะช่วยให้พวกเขารู้สึกพร้อมสำหรับการประชุมเหล่านั้นและคุณจะช่วยให้พวกเขาเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา และทั่วกาแล็กซี่พวกเขาสามารถรวมตัวกันอีกครั้งและเป็นหนึ่งเดียวกันก่อนที่แม้แต่การเปลี่ยนสติจะสมบูรณ์ เราเป็นสภาอาร์คทูเรียนและเรารักที่จะติดต่อกับคุณ เอนโซ ปาลอมบา อันโตรเพียเนตา ลูกรักจักรวาล